เปิดฉากแล้ววันนี้วอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ศึกแห่งประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรอคอย เมื่อเวลาในประเทศไทยเดินทางถึง สิบแปดนาฬิกาวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามกีฬาแห่งกรุงมะนิลากำลังเป็นศูนย์กลางแห่งความมันระดับโลก นี่คือการประเดิมสนามครั้งประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์ทีมเจ้าภาพที่จะลงสนามช่วงแรกของศึกวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Volleyball Men's World Championship สองพันยี่สิบห้า พบกับตูนิเซียคู่แข่งจากแอฟริกาที่มีประสบการณ์ลุยเวทีโลกมายาวนาน แต่ที่น่าสนใจคือฟิลิปปินส์กำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ทีมนี้มีอันดับโลกอยู่ที่ แปดสิบสอง ขณะที่ตูนิเซียอยู่ที่ สี่สิบสาม ซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าภาพต้องพิสูจน์ตัวเองบนเวทีโลกครั้งแรก แต่ที่น่าจับตามองคือการคุมทีมของโค้ชอิตาลีอังโกลิโนฟริโกนีผู้มีประสบการณ์ฝึกสอนระดับนานาชาติรวมถึงนักสู้อย่างมาร์คเอสเปโจที่จะเป็นหัวหอกหลักในแมตช์นี้ นี่คือจุดที่น่าสนใจ ตูนิเซียไม่ใช่ทีมธรรมดาพวกเขาเคยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าอันดับ สิบห้า ในปี สองพันหก และเป็นหนึ่งในทีมจากแอฟริกาเพียงไม่กี่ทีมที่เข้าถึงรอบสุดท้ายติดต่อกัน เจ็ด ครั้งนี้คือการปะทะระหว่าง ความหวังใหม่ ของฟิลิปปินส์กับ ประสบการณ์ชั้นนำ ของตูนิเซียคุณคิดว่าใครจะชนะในนัดนี้ ทีมเจ้าภาพจะสร้างความประหลาดใจหรือตูนิเซียจะแสดงให้เห็นว่าประสบการณ์คือสิ่งที่ไม่สามารถทดแทนได้ การแข่งขันจะจัดขึ้นที่ สอง สนามหลักอย่าง Smart Araneta Coliseum และ SM Mall of Asia Arena ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด วัน สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งหมด หกสิบหก แมตช์ โดยในวันเปิดสนามนี้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกจะได้ชมผ่าน วี บี ที วี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ที วี ดอท วอลเลย์บอล เวิลด์ ดอท คอม สแลช แพลตฟอร์มที่มีการถ่ายทอดสดทุกแมตช์พร้อมบริการสมัครรายเดือนและรายปี ที่น่าพิจารณา แม้ฟิลิปปินส์จะไม่มีชื่อเสียงในอดีตแต่การเป็นเจ้าภาพอาจเป็นพลังที่ไม่ควรมองข้าม คุณเห็นด้วยหรือไม่ ว่าการมีความรักจากแฟนบอลในบ้านเกิดสามารถช่วยให้ทีมเล็กๆกลายเป็นทีมใหญ่ได้ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วเราจะร่วมกันหาคำตอบ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งขันระดับโลกที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้วอลเลย์บอลชายนี่คือโอกาสที่จะได้เห็นการปะทะระหว่างความพยายามกับประสบการณ์ระหว่างความหวังกับความจริงใครจะก้าวขึ้นเป็นผู้ชนะในนัดแรกของศึกนี้ คุณเลือกทีมไหน?